สวัสดีครับ วันนี้ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรานั่งไทม์แมชชีนกลับไปในอดีต ในโลกตะวันตก เพื่อจะไปดูรากเหง้าทางความคิดบางอย่าง ทำความเข้าใจถึงที่มาที่ไปของรัฐธรรมนูญ เนื่องในโอกาสวันรัฐธรรมนูญเนี่ยนะฮะ <coughs> เราไปถึงอาณาจักรกรีก อันนี้ผมอยากจะมาเน้นย้ำ วิถีชีวิตของพวกกรีก การเมืองการปกครอง เขามีความผูกพันกับทวยเทพมากมาย ภาษาวิชาการจะเรียกว่าพหุเทวนิยม นับถือเทพหลายๆองค์ ผมอยากจะเรียกว่าเป็นบรรดาเทพบรรพกาล เช่นเทพซุส เทพบิดรซุส โพไซดอน เทพแห่งท้องทะเล เทพีอเทนา เทพแห่งปัญญา เป็นเทพีแห่งปัญญา และอื่นๆ หรือเรื่องราวของ เฮอร์คิวลิส จอมพลัง มันก็เป็นลูกเทพ เป็นกึ่งเทพ เพอร์เซอุส ชื่อพวกนี้ซึ่งฝรั่งก็มาสร้างเป็นหนัง ความสัมพันธ์ชีวิตผู้คน การปกครอง มันเกี่ยวพันกันไปหมด เกี่ยวพันไปถึงบรรดาทวยเทพเหล่านี้ สายความคิดนี้คือสายเทพบรรพกาล เป็นที่มาที่ไปของเทวราชา ตามความเข้าใจของโลกตะวันตก อันนี้ให้เข้าใจเรื่องนี้เห็นภาพนี้ที่ชัดเจน ตอนนี้เรามาต่อ อาณาจักรกรีกก็ล่มสลายไปตามธรรมดาของโลก เป็นเรื่องปกติมาก ก็มีอาณาจักรโรมันเติบโตขึ้นมาเป็นใหญ่เป็นโตขึ้นมาต่อมา จนกระทั่งมาถึง อา อาณาจักรโรมันเนี่ย เขาก็รับเอาความคิดเรื่องเทพเจ้าหลายๆองค์เนี่ยเข้ามาในวิถีชีวิตของพวกเขาเช่นกัน และเขาก็ชอบ เพราะมันก็เป็นวิถีชีวิตของพวกเขาเหมือนกัน มันมีความใกล้ชิดกันมากเลยนะฮะ ทางวิชาการถึงกับเรียกว่าเป็นวัฒนธรรมประเพณีหรืออิทธิพลในแบบเกรโกโรมัน คือมีทั้งกรีกมีทั้งโรมันผสมผสมกัน เราไม่ต้องไปลงในรายละเอียดก็ได้นะฮะ พูดกันในแบบคร่าวๆสรุปสรุป จักรวรรดิโรมันค่อนข้างจะเป็นตัวแทนของโลกตะวันตกที่ชัดเจนมากในหลายเรื่อง เป็นรากเหง้าสำคัญของโลกตะวันตก ในยุคปัจจุบัน จักรวรรดิโรมันเขาก็รับเอาบรรดาทวยเทพของจักรวรรดิกรีก เอามาแต่งตัวใหม่แต่งหน้าทาปากเปลี่ยนชื่อ กลายเป็นเทพของพวกเขาเอง และวิถีชีวิตของพวกโรมันเนี่ยก็สอดคล้องกับวิถีชีวิตที่ชื่นชอบในความสัมพันธ์กับเทพหลายๆองค์ของพวกกรีกด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ ถ้าลองเทียบกับของไทยเนี่ย ซึ่งที่จริงมันเทียบไม่ได้นะฮะ จะคล้ายๆกับ ชาวบ้านน่ะ ที่ เจอจอมปลวกก็ไหว้ เจอต้นกล้วยออก ออกหน่อเป็นคล้ายๆพญานาคก็ไหว้ เจออะไรแปลกๆผิดธรรมชาติก็ไหว้ คือคนไทยเราจะมีความผูกพันกับ กับผีสางนางไม้ เออทำนองนี้ แต่ฝรั่งเนี่ย เขาผูกพันกับทวยเทพ ของสิ่งต่างๆแล้วเขาก็มีเทพประจำเมือง เทพประจำเรื่องราวต่างๆเทพนู้นเทพนี้ ถ้าเราเห็นภาพความสัมพันธ์ของผู้คน อย่างที่ผมยกตัวอย่างแบบไม่ค่อยดีเนี่ยนะฮะตัวอย่างของคนไทยเนี่ย ความสัมพันธ์ของพวกเรากับการไปไหว้จอมปลวกการไปไหว้นู้นอันนี้พอเห็นนั้นแล้วก็ตื่นตกใจอะไรเงี้ย ฝรั่งโรมัน มีหัวจิตหัวใจทำนองนั้นนะฮะในความผูกพันกับทวยเทพ มันอยู่ในวิถีชีวิตเขา ในระดับชาวบ้านนะฮะ มันเป็นทำนองนั้น ทีนี้ <coughs> พอมาถึงประมาณคศสามร้อยสิบสาม มีจักรพรรดิองค์หนึ่งของโรมันเนี่ย ได้รับเอาศาสนาคริสต์ เข้ามาเป็นศาสนาประจำจังประจำจักรวรรดิโรมัน ศาสนาคริสต์เนี่ยเป็นศาสนาที่มีเทพเจ้าองค์เดียว คือ มีพระบิดาของพระเยซู เป็นเทพบิดรสูงสุด เอาละฮะ มันขัดกับวิถีชีวิตของผู้คนแล้วนะฮะ ระหว่างที่ผู้คนมีความสัมพันธ์กับเทพสารพัดเทพเลย ตอนนี้ จักรวรรดิโรมันกำลังรับเอาศาสนาคริสต์ซึ่งมีเทพสูงสุดองค์เดียวเข้ามาเป็นศาสนาประจำจักรวรรดิของตน เป็นโอกาสของ พระเจ้าจักรพรรดิของจักรวรรดิโรมันเนี่ย คอนสแตนตินเนี่ย ที่เขาจะค่อยๆ กำจัดความเชื่อในเทพหลายๆองค์ ในอิทธิพลยิบย่อยอะไรพวกเนี้ย ซึ่งบางทีมันน่ารำคาญในเรื่องของการเมืองการปกครองนะฮะ ออกไป นี่ต้องเล่าเรื่องแบบรวบย่อมากเลยนะฮะ จนกระทั่งในที่สุด ก็เหลือเพียง เทพสูงสุดแต่พระองค์เดียว ไอ้ความเชื่อในเทพสูงสุดแต่พระองค์เดียวเนี่ยเป็นเรื่องที่มีอยู่ในหลายศาสนาทั่วโลกนะครับ เป็นกระแสความเชื่อความศรัทธาอีกแบบหนึ่งเป็นเรื่องปกติของมนุษย์เช่นเดียวกัน เราก็ไม่ไปลงในรายละเอียดนะฮะ <coughs> หลังจากคศสามร้อยสิบสาม ศาสนาคริสต์ ซึ่งมีพระเจ้าองค์เดียว เห็นความต่างหรือยังครับ ต่างจากเทพหลายๆองค์ตอนนี้เหลือพระเจ้าองค์เดียวแล้วนะฮะ เข้ามาเป็นศาสนายิ่งใหญ่ประจำจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในตอนนั้นคือจักรวรรดิโรมัน ศาสนาคริสต์ซึ่งเคยอยู่ถูกกดขี่อยู่ใต้ดินก็ค่อยๆโผล่ขึ้นมา แล้วก็เกิดความเจริญ มั่นคง จักรวรรดิโรมันแผ่อำนาจไปถึงไหน ศาสนาคริสต์เข้าไปถึงที่นั่นด้วย ความศรัทธาไปพร้อมกับกำลังทางทหาร ของโรมัน นั่นเป็นคริสตจักรในช่วงนั้น มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ จนกระทั่ง ศาสนาคริสต์เองก็ค่อยๆสถาปนาความมั่นคงของตัวเองขึ้น ในเมื่อจักรวรรดิโรมันก็มีศูนย์กลางอยู่กรุงโรม ศาสนาคริสต์ ก็เลยมีศูนย์กลางของคริสตศาสนจักรอยู่ที่กรุงโรมไปด้วย นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นเช่นเดียวกันนะฮะ แต่อะไรอะไรมันก็ไม่แน่นอนไม่มั่นคง ประมาณปี สี่ร้อยเจ็ดสิบหก อาณาจักรโรมันก็ล่มสลาย ล่มสลาย เป็นเรื่องธรรมดาโลกเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตามที่พระพุทธเจ้าสอนคริสตจักรไม่ได้ล่มสลาย แต่ก็มีความยากลำบากบ้างพอสมควร แต่ก็อยู่ได้ เพราะว่า ตอนที่อาณาจักรโรมันยิ่งใหญ่เนี่ย เวลาเข้าไปที่ไหนเนี่ยศาสนจักรตามไปด้วย จำได้ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นบรรดาผู้คนที่อยู่ในดินแดนยุโรปฝั่งตะวันตกเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคริสต์ทั้งนั้นแหละครับ ดินแดนที่อยู่ในอิทธิพลของจักรวรรดิโรมันเนี่ยเป็นคริสต์ทั้งนั้น พอจักรวรรดิโรมันล่มสลายเนี่ยดินแดนเดิมก็ค่อยๆมีอิสรภาพขึ้นมา อาจจะมีคนนี้เป็นเจ้าเมืองคนนั้นเป็นเจ้าเมือง แต่ก็มีพวกคนป่าเถื่อนมีอะไรสารพัดมันก็เกิดเรื่องวุ่นวายเกิดความแตกแยก เป็นธรรมดาของประเทศใหญ่ๆอาณาจักรใหญ่ๆพอเวลามันแตกไปทีไม่มีใครขึ้นมาเป็นใหญ่เบ็ดเสร็จเนี่ยมันก็วุ่นวายกันพักหนึ่งเป็นเรื่องปกติ แต่โดยพื้นฐานประชาชนส่วนใหญ่ของละแวกนั้น ก็ยังเป็นคริสต์อยู่ดีครับ แล้วก็มีบางส่วนที่เป็นความเชื่อแบบดั้งเดิม แบบนับถือเทพหลายองค์ แบบถือผีสางนางไม้ หรือแบบเทพเจ้าโบราณอย่างพวกทอเงี้ยพวกไวกิ้ง มีสารพัดนะฮะ มีสารพัด หลังจากนั้นประมาณคศแปดร้อย ก็เกิด เหตุการณ์ที่มีกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งของยุโรป ที่ชื่อชาร์เลอมัง สามารถรวบรวมดินแดนเป็นปึกแผ่นผืนใหญ่ได้ และเขาเป็นคนศรัทธาในคริสตศาสนา พูดสั้นๆง่ายๆแบบนี้ พระสันตะปาปาก็เลยถือโอกาส มีความสัมพันธ์อันดีกับชาร์เลอมัง แล้วก็ทำพิธี อภิเษกราชาภิเษกให้ชาร์เลอมัง ขึ้นเป็น จักรพรรดิแห่งอาณาจักรโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ ฟังชื่ออาณาจักรดีๆนะฮะ ตอนแรกเป็นจักรวรรดิโรมัน ของพวก อำนาจทางทหารนั้นนะฮะ ขึ้นมาแล้วก็ล่มสลายไป ตอนนี้คริสตจักรเรียก กษัตริย์ที่ตัวเองแต่งตั้งว่าเป็นจักรพรรดิของอาณาจักรโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ อ้างถึงโรมันเดิม เพิ่มเติมความศักดิ์สิทธิ์ คืออำนาจแห่งพระสันตะปาปาเข้าไป นั่นเป็นจุดเริ่มต้น <coughs> ของสิ่งที่จะเรียกว่า อำนาจของคริสตจักรในดินแดนยุโรป ซึ่ง ถ้าจะสรุปอย่างคร่าวๆเนี่ยนะฮะ อำนาจของคริสตจักร รวมศูนย์เบ็ดเสร็จในอำนาจของสันตะปาปา ที่พูดกันว่า สันตะปาปาถือดาบสองเล่ม ดาบเล่มหนึ่งเป็นตัวแทนอำนาจทางโลก ดาบเล่มหนึ่งเป็นตัวแทนอำนาจทางธรรม สองเล่มนี้ เป็นอำนาจเบ็ดเสร็จในมือของสันตะปาปา อำนาจทางธรรม ถ้าสรุปแบบง่ายๆเห็นเป็นรูปธรรมเลยนะฮะคือ ถ้าข้าพเจ้าไม่ยกโทษบาปให้กับท่าน ไม่ยกบาปให้กับท่าน ท่านตกนรกสถานเดียวเลย โอ้โห นี่มัน <laughs> มันยิ่งใหญ่น่ากลัวขนาดไหนเนี่ย นี่คืออำนาจที่จะ ที่จะตัดสินให้คนคนหนึ่งตกนรกได้เลยนะ รับประกันแน่นอนว่าคุณตกนรกแน่นอน อำนาจนี้อยู่ในมือของข้าพเจ้า น่ากลัวไหม คนในยุคนั้นผมว่ากลัวอำนาจนี้กันอย่างแบบ เข้าเส้นเลยเข้าเลือดเข้าเส้นเลย นอกจากจะมีความศรัทธาในพระศาสนาของของทางคริสต์แล้วเนี่ยนะฮะ คงจะต้องมีความหวาดกลัวหวั่นเกรงต่ออำนาจนี้เป็นอย่างยิ่งด้วย นั่นคืออำนาจทางธรรม ที่เป็นรูปธรรมสูงสุดเลยคืออันนี้ อำนาจทางโลก แสดงออกมาด้วยการสถาปนากษัตริย์ มันเป็นอำนาจยังไงครับ มันเป็นอำนาจที่จะบอกโดยตรงกับกษัตริย์องค์นั้นและกับประชาชนว่า สันตะปาปาเองเนี่ย ได้รับอำนาจจากเบื้องบน จากพระผู้เป็นเจ้าหนึ่งเดียวสูงสุด มีอำนาจทั้งทางโลกทางธรรม แล้วสันตะปาปาเนี่ย ใช้อำนาจทางโลกเนี่ย สถาปนาพระจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ เพราะฉะนั้น จักรพรรดินี้ก็ได้รับการยอมรับ ได้รับสิทธิอำนาจ โดยตรงมาจาก พระผู้เป็นเจ้าแต่หนึ่งเดียวพระองค์นั้นด้วยเช่นเดียวกัน เห็นไหมครับ เส้นสายการสืบอำนาจที่ลงมาโดยตรงจากพระเจ้าผ่านสันตะปาปาลงมาถึงกษัตริย์ นี่คืออำนาจนิยมเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ที่สายวิชาการของทางฝรั่งจะเรียกว่า Absolute Monarchy รากเหง้าทางวัฒนธรรมทางความคิดหรือเชิงปรัชญาเชิงประวัติศาสตร์มาจากเรื่องนี้ครับ สมบูรณาญาสิทธิราชย์ หรือ Absolute Monarchy ที่ฝรั่งเรียก อำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดของพระราชาของกษัตริย์เนี่ย มีรากเหง้ามาจากเรื่องนี้ ฟังแล้ว ถามใจตัวเองให้ชัดเจนว่า พระมหากษัตริย์ของประเทศไทยเรา อยู่ในวิธีคิดแบบ สมบูรณาญาสิทธิราชจริงเหรอ มันคนละเรื่องใช่ไหมเนี่ย พระมหากษัตริย์ของเราอยู่ในแนวความคิด อยู่บนปรัชญาชีวิต อยู่ในวิถีชีวิตของชาวพุทธ ความคิดแบบพุทธ พระโพธิสัตว์ ผู้ปรารถนาจะเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต ผู้ได้รับการยอมรับให้ลงมาเป็นหัวหน้าของคนกลุ่มหนึ่ง เสียสละตัวเอง ไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน เพื่ออุปถัมภ์ศาสนา เพื่อประคับประคองพระศาสนาให้อยู่จนครบ ห้าพัน ปี เพื่อปกป้องดินแดน เพื่อปกป้องคนอ่อนแอ เพื่อสารพัด เป็นวิธีคิดแบบเป็นพระโพธิสัตว์ ซึ่งเป็นคนละเรื่องเลย กับการได้รับอำนาจบาตรใหญ่โดยตรงมาจากเบื้องบนสูงสุด ถ่ายทอดอำนาจลงมา ต่อลงมา สืบเนื่องอำนาจกันลงมา เอาให้ชัดเจนเลยครับ พระมหากษัตริย์ของไทย ไม่ได้เป็นสมบูรณาญาสิทธิราชย์ตามแบบที่ฝรั่งเข้าใจ เป็นคนละเรื่องกัน เป็นคนละวัฒนธรรม เป็นคนละศาสนา เป็นคนละวิถีชีวิต เป็นคนละแนวความคิด ต้องยืนยันให้ชัดเจน พระมหากษัตริย์ไทยของเราตั้งแต่โบราณ มาจากรากเหง้าของวิถีพุทธ ชาวพุทธ การดำเนินชีวิตแบบพุทธ ความสัมพันธ์ของเรากับพระพุทธเจ้า กับพุทธประเพณี ซึ่งเป็นเรื่องที่ฝรั่งไม่เข้าใจ พอไม่เข้าใจเห็นแต่ภายนอก เขาก็ใช้ความเข้าใจที่มันมีอยู่ในหัวของเขา เบื้องหลังของเขาจากวัฒนธรรมของเขาเนี่ย เรียกระบบพระมหากษัตริย์ของบ้านเราว่า สมบูรณาญาสิทธิราช Absolute Monarchy เพราะเขาไม่เข้าใจว่าพระพุทธเจ้าเป็นใคร พระโพธิสัตว์คือใคร ไม่เข้าใจมันไม่ใช่วิถีชีวิตเขาก็เป็นเรื่องปกติ แต่คนไทยเราครับ พอเราเริ่มเข้าใจแล้วเนี่ย ช่วยกันหน่อย ช่วยกันหน่อย อย่าหลงตามฝรั่งให้มากเกินไปนัก ค่อยๆตื่นรู้ได้แล้วครับ วันนี้ก็ <coughs> มาถึงจุดนี้ ประวัติศาสตร์ของโลกตะวันตก มันจะมีความซับซ้อน แล้วก็ผูกโยงกับวิถีชีวิตของเขา ศาสนาความเชื่อความศรัทธาของเขา ซึ่งเราก็จะต้องเห็นให้ชัดเจนด้วยนะฮะ กรีกมีความผูกพันกับลัทธินับถือเทพเจ้าหลายๆองค์ ผมขอเรียกว่าเทพบรรพกาล นี่ก็เป็นแนวความคิดความศรัทธา กระแสใหญ่หนึ่งกระแส ซึ่งยังมีอิทธิพลอยู่จนถึงปัจจุบัน และต่อเนื่องมาจนถึงอาณาจักรโรมัน พอโรมันมาถึงอาณาจักรคริสต์ ก็มีอีกกระแสหนึ่งคือ มีพระเจ้าสูงสุดแต่พระองค์เดียว เห็นไหมฮะ มีความต่างละ มีความต่างละ และเราก็ได้เห็นว่า ความคิดเรื่องเทวราชา มีรากอยู่ในความสัมพันธ์ของผู้คนกับเทวดาเทพบรรพกาลหลายๆองค์ ความคิดเรื่องสมบูรณาญาสิทธิราชย์แบบที่ฝรั่งเข้าใจ มีรากเหง้าในความสัมพันธ์ของชีวิตผู้คนกับอำนาจสูงสุดพระองค์เดียวนั้น พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียว เห็นไหมครับ ทั้งสองแนวคิดนั้นน่ะ มันไม่ใช่วิธีคิดแบบคนไทยเลย ไม่ใช่เลย ไม่ใช่วิถีชีวิตของเรา ขอให้เห็นเรื่องนี้ให้ชัดเจน ประวัติศาสตร์ประมาณสักร่วมๆพันปีนี้ก็เราก็ย่อกันมา เหลือประมาณขนาดนี้ สำหรับวันนี้ก็เอาแค่นี้ไว้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกันต่อ ค่อยๆลงลึกต่อเนื่องกันไปนะครับ Time Machine ของเราจะเดินทางกันต่อไป วันนี้ก็สวัสดีครับ